นะครับ ครับวันนี้ถือเป็นวันที่ดีนะครับ วัน เลี้ยงพบปะสังสรรค์และก็เลี้ยงส่งพี่กมลนะครับ ครับผม ขอให้พี่กมลมีความสุขมากๆนะครับ มีอะไรที่ทางสมุทรปราการรับใช้บอกได้เลยนะครับ ครับผม
ครับ แล้วอะไรต่ออีกนะ
พี่มนต์กล่าวพี่มนต์กล่าวเลยครับ
พี่กมลนะครับ
ก็ ขอขอบคุณ เพื่อนๆรุ่นสอบสวน 48 ทุกท่านนะครับ ที่ได้มาร่วมแสดงมุทิตาจิตหรือว่าร่วมแสดงความยินดี ที่กับผมได้ เข้าร่วมโครงการปรับเปลี่ยนกำลังพลหรือว่าเกษียณราชการก่อนกำหนดนะครับ ด้วยวัยอายุ 54 ปี
โอ้ย ออกไปไหนเนี่ย
54 ครับ
อายุยังน้อยอายุยังน้อยเออ
ครับ
เสียดายจัง
ก็ผมก็ได้มาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เดือนมีนาคมพ.ศ. 2562 นะครับ ก็ รวมแล้วก็ 4 ปีกว่าแล้วครับ มาอยู่นี่นะครับ ก็ มาถึงก็รู้สึกอุ่นใจที่ได้มารู้ว่ามีเพื่อนๆสอบสวน 48 อยู่ที่นี่กันหลายท่านเลยนะครับ มาสมุทรปราการนะครับ ก็ทำให้รู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาตอนนั้นมาก็รู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนกัน ตอนแรกที่ โยกย้ายมาที่นี่ครับ ก็เมื่ออุ่นใจก็ทำงานก็มีความสุขดีนะครับ แต่ว่าด้วย ไกลบ้านนะครับ แล้วก็เรื่องสุขภาพนิดหน่อยๆก็ว่า ทำให้ คิดว่าอยากจะกลับไปอยู่บ้าน จะ เหมาะกับชีวิตมากกว่าตรงนี้นะครับ แล้วก็เรื่องภาระต่างๆ เช่นลูกอะไรก็เรียนหนังสือ ก็เรียกว่าใกล้จบแล้วนะครับ ก็หมดภาระไป อย่างลูกสาว <coughs> คนโตก็ตอนนี้เรียนอยู่ประเทศอังกฤษ เขาเรียนทุนกระทรวงต่างประเทศนะครับ กลับมาก็จะเป็นนักการทูต ถือว่าได้รับราชการแล้วล่ะนะ หน้าที่การงานเขาก็ไม่ต้องเดือดร้อนอะไรแล้ว ส่วนคนที่สองก็เรียนอยู่ที่ม.เกษตร เดือนมิถุนาปี 67 เนี่ยปีหน้าก็จบปริญญาตรีครับ เศรษฐศาสตร์ ก็ถือว่าก็แทบจะหมดภาระเรื่องการเลี้ยงดูบุตรในเรื่องการศึกษานะครับ ก็เลย ตัดสินใจ กลับไปอยู่บ้านกับครอบครัว ซึ่งพ่อแม่ก็อายุมากแล้ว เขาก็ประกอบอาชีพเกษตรกร ซึ่งก็ต้องใช้กำลังแรงงาน เราไปช่วยเสริมไปต่อยอด แล้วก็ดูแลท่านในยามวัยชรา ก็เรียก กตัญญูกตัญญูสักหน่อย <laughs> ครับ ก็สำหรับเพื่อนที่ยังทำหน้าที่ต่อไปตรงนี้ ก็ขอให้มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับ มีความสุข ทั้ง ตนเองและครอบครัว แล้วก็สิ่ง ประการสำคัญก็คือให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ เพราะเรามีสุขภาพแข็งแรงแล้วเราจะทำอย่างอื่นได้ อย่างราบรื่นนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ครับ ที่ได้มาร่วมรับประทานอาหารด้วยกันขอบคุณครับ
ในโอกาสนี้ก็
เอาอีก
เรารัก
ถ่ายภาพนิ่งครับภาพนิ่ง
ถ่ายให้
ภาพนิ่ง
ครับ ในนามของสอบสวน48สมุทรปราการนะครับ ก็ มีของที่ระลึกมอบให้กับท่านกมลนะครับ อย่างน้อยก็เป็นที่ระลึกที่ท่านจะได้คิดถึง สอบสวน48สมุทรปราการตลอดไปนะครับวันนี้เป็นผู้ที่เรียนราชนะครับ
มองกล้อง มองกล้องนี้ครับภาพนิ่งครับภาพนิ่งครับ ครับเนี่ยภาพนิ่ง
ครับก็ขอให้ท่านมีความสุขมากๆนะครับมีสุขภาพแข็งแรงกับอยู่บ้านอย่างมีความสุขนะครับ
นิ่งๆหน่อยครับคนถ่ายนิ่งๆหน่อยครับ
ส่วนท่านใดนะครับ เดินทางผ่านพัทลุงนะครับ ไปกินทุเรียนได้ที่สวนท่านนะครับ มีหลายต้นจองได้เลยนะครับจองได้
กินฟรีปะเนี่ย
อ่ะ
โอเค
จองล่วงหน้าครับ
อ่ะเดี๋ยวสุทิน
เดี๋ยวขออนุญาตร้องเพลงด้วยกัน
เราร้องเพลงด้วยกันนะร้องเพลงด้วยกันนะ
ขออนุญาตร้องเพลงด้วยกันครับ
เอานักร้องเดี๋ยวเอานักร้องของด่านหนึ่งร้องหน่อย
อ้าวร้องเพลงครับ คนละหน่อยครับ
ช่องชินโจมอเตอร์คอร์นะครับบันทึกภาพ ความรู้สึกดีๆสอบสวน48ไว้นะครับ
วันคืนที่เนิ่นนานที่มีเราสองคน สู้ทนดิ้นรนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี เราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเรา และนาย จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกันเพื่อนตายตลอดไป เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
ยังไงก็สอบสวน48นะครับ ก็นึกถึงกันเสมอ
เอาให้นายกเลย
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี เราและนายเสมอ จากวันนี้ จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป วันนี้ จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนายร่วมทางไม่มีไว้วัน
อยู่นิ่ง
คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
ๆ
คือเพื่อนกัน
เวลา
เพื่อนตายตลอดไป
อย่าร้อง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 
อย่าร้องนะ
อย่าร้องนะ เดินทางปลอดภัยนะ
เอา อย่าร้องน้องอย่าร้องนะ
เอาอีกสักเพลง
ฮะของด่านหนึ่งว่าไงนะ ของด่านสี่
ขอแห้ง
ฮะของด่าน30ลืมไป
ขอแห้ง